D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ของวันพุธนะคะที่อากาศตอนที่นาทีสุดท้ายที่ได้เห็นก่อนที่จะเลิกดูไอ้พวกจอทั้งหลายแหล่เนี่ยคือ สามสิบเจ็ด องศานะคะสำหรับวันนี้ที่กรุงเทพค่ะคุณผู้ฟัง แล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นวันที่ เอ คิว ไอ ติดต่อกันเกิน สามสิบหก ชั่วโมงที่มีสีเขียวโดยประมาณนะคะเพราะเมื่อวานก็เขียว วันนี้ก็เขียวสำหรับเขตกรุงเทพค่ะ อยู่ราวๆประมาณ สามสิบ กว่าใช่ไหมสามสิบ กว่า สี่สิบ กว่า หรือ ยี่สิบ กว่าในบางพื้นที่ค่ะ สวัสดีวันที่เราเรียกได้ว่าเป็นวันที่ตากผ้าได้สำหรับคนกรุงเทพ เหมาะสำหรับการตากผ้าที่ต้องการกลิ่นไอของแดดนะคะ เพราะที่ผ่านมา สี่ห้า วัน สองอาทิตย์ จริงๆ อุณหภูมิตากได้ แต่บางคนไม่อยากเอามาตากเพราะอะไร เพราะกลัวฝุ่นถูกไหมกวง
ถูกครับ
คือบางคนพอเป็นฝุ่นเยอะเนี่ยขึ้นสีส้มสีแดงหลายคนก็ไม่อยากเอามาตากเพราะกลัวฝุ่นมันจะติดเสื้อเพราะมันต้องตากนาน ก็จะตากในบ้าน อาจจะกลัวว่าแบบแล้วมันก็ไม่ได้ความแบบว่าเนาะกลิ่นไอแดด แต่ก็ดีกว่าได้ฝุ่นสำหรับบางคนเพราะว่าแพ้ฝุ่นด้วยไง เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่ดีสำหรับคนกรุงเทพที่ตากผ้าได้เอาออกมานอกบ้านได้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็อย่าลืมว่าที่เรารู้สึกดีได้ขนาดเนี้ยถ้าไม่นับอากาศร้อนนะ ก็เพราะว่าเราถอดหน้ากากได้ แล้วหายใจได้อย่างโล่งขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณผู้ฟังจำได้ไหมวันที่เราแดงหรือส้มกันติดกันเป็นสามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันทัศนวิสัยอ่ะเราไม่สามารถมองไปในที่ที่คุ้นเคยได้ในระยะหนึ่ง แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าภาคเหนือค่ะเพื่อนบ้านแบบว่าเพื่อนๆต่างจังหวัดของเรานะคะ ใครที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทัศนวิสัยเขาแบบว่าห้าสิบเมตรเองนะไม่สามารถมองได้ชัดแล้วอ่ะนั่นมันเหมือนมีหมอกเลยนะแต่ถ้าหมอกมันจะทำให้เราหายใจได้
ใช่ครับ
มองไม่ชัดแต่ยังหายใจโอเค แต่ณวันนี้การหายใจของเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเราก็ไม่โอเคด้วยนะคะล่าสุดนะคะ อัปเดตตอนบ่ายสามค่ะคุณผู้ฟังของวันนี้นะคะ อันดับสิบที่ว่าเบาๆนะพะเยาร้อยแปดสิบเอ็ดสังขละที่การค่ะว่าต้นไม้เยอะแล้วนะร้อยแปดสิบห้าแม่ฮ่องสอนร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ ที่ปลายที่ฝรั่งจะไปกันคนไทยชอบไปขึ้นไปอากาศเย็นน่ะ
ใช่ครับ
เจอเข้าไปร้อยแปดสิบเจ็ดไม่รู้จะเลือกถอดหน้ากากดีหรือว่าจะดมไอ้นี่ดี ถูกป่ะเชียงรายไปที่พานก็ร้อยเก้าสิบสามและนับจากนี้ที่อ้อมกำลังจะบอกคุณผู้ฟังนี่ขึ้นม่วงนะคะสองร้อยแปดเชียงรายลำพูนก็สองร้อยแปด สองร้อยสามสิบเชียงรายเชียงรายสองร้อยสามสิบสองแม่ริมเชียงใหม่เชียงของเนี่ยคือวัดที่หลวงปู่ว่าอยู่นั่นนะเชียงของเนี่ยสองร้อยห้าสิบเก้าแล้วคนที่นั่นบางทีเขาไม่ได้ติดแอร์เพราะเขาอยู่บนเนินอยู่ตรงในเมืองเลยแบบไปถือว่าต่างกับออกไปข้างนอกอะอากาศเขาปกติสบายเขาก็ไม่ได้ติดแอร์ใช่ไหมหน้าต่างก็เปิดยังไงอะสองร้อยห้าสิบเก้าแต่แม่สายเชียงรายนี่หนักกว่าใครนะคะตอนนี้เกินม่วงนะคะเป็นน่าจะเป็นม่วงเข้มน้ำตาลอะ ส สี่ร้อยสิบสอง แน่นอนมันมีผลกับสุขภาพในระดับที่เรียกได้ว่าวางเฉยไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่
ถูกป่ะพี่กวางคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าหลายๆข่าวที่มันออกมา มันก็มีการเตือนกันแล้วเราจะอยู่ยังไง อันนี้มันเป็นนโยบายที่มันคงจะต้องเป็นมาตรการระดับ ระดับใหญ่ป่ะวะ
ใช่ครับ
มันต้องระดับแบบ แต่จะมาบอกว่ารอว่าภาคพื้นทวีปเขาเอ่อโซนอะไรเขาจะดูแลยังไงมันไม่ได้ป่ะ
อือฮึ
มันต้องดูระดับประเทศของเราก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีการโชว์จากจิสด้าใช่ไหม จี ไอ เอส ที ดี เอ
ใช่ครับ
โชว์จุดความร้อนจากไฟเนี่ย
ใช่
พม่าเนี่ยเป็นแชมป์อยู่นะคะ
อือฮึ
หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ครับ
แต่ไทยเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันค่ะ ห้าพันสามร้อย กว่า ฝุ่นมันหนุนขนาดเนี้ย ถามว่ามันมีผลอะไรบ้าง พี่หวงว่ามันมีผลอะไรบ้าง
ตามธรรมดาก็ ค่าฝุ่นมันก็ต้องมีผลกับ เอ่อ หลายอย่าง สภาพ อ่า สภาพสุขภาพอะโดยตรงเลย
ปอดหัวใจและหลอดเลือดสมองนะคะ
อืมใช่ครับ
คุณผู้ฟังเขาบอกว่า เอ่อมันค่อนข้างหนักและเขาแบ่งเป็นโซนของแบบสีๆถ้าทั่วโลกอะ
ใช่ครับ
Southeast Asia ได้ครองสีเข้มค่ะคุณผู้ฟัง
แน่นอน
และเขาบอกเลยว่ามีประชากรที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้มากกว่า สอง ล้านคน
ถูกต้อง
นะคะ นี่เป็นข้อมูลที่ เอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ เขาเขาให้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วคุณผู้ฟังจะบอกว่าพี่พูดอะไรกันอยู่ได้
อืม อืม ทุกวัน ๆ เรื่องฝุ่น เรื่องฝุ่น
มันจำเป็นไม่ได้พูดให้กลัวนะคะแต่พูดให้ระวัง
อืม ครับ
อย่างวันเนี้ยมันมีโอกาสก็เดินหายใจกันสบายๆไป
ใช่ ๆ ๆ
แต่มันบางทีมันไม่ใช่อะไรมันนึกเห็นใจคนที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายเชียงของอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
อืม
ร้อนนะคุณผู้ฟังตอนเนี้ย
ใช่
ร้อนหูดับตับไหม้เลย
ใช่ครับ
แต่เปิดหน้ากากออกมาก็ต้องสูดอันนี้เข้าไปอ่ะ แต่ว่าทำยังไงดีอ่ะเราไม่ใช่รัฐบาลไปด้วย
อืม
ถึงเราไม่ใช่ใครที่มีอำนาจอะไรเลยอ่ะ
อืม
ที่จะช่วยอ่ะเพราะว่า คนเผาเขาก็ต้องรู้แล้วว่าตอนนี้เขารณรงค์ไม่ให้เผา
ใช่ครับ
ปัญหามันอยู่ที่ตอนนี้เขารณรงค์ไม่ให้เผา แต่พอมันไม่ได้จับคนหนึ่ง ทำไมมาจับฉันไม่ไปจับคนนั้น
อืม
มันก็วนเหมือนจอดรถผิดกฎหมาย แต่ไม่ยอมรับผิดอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีข้ออ้างของตัวเองแต่เราก็เข้าใจนะ
อือฮึ
ในส่วนทำมาหากินเราก็เข้าใจเนาะ แต่ทำมาหากินบนชีวิตคนอื่นอ่ะ
อืม
มันต้องยังไงอ่ะ
ใช่ เพราะระ ระยะยาวอะ มันก็ส่งผลกับตัวเขาเองด้วย
ตัวเขาเองก็ใช่ว่ารอดนะ
ใช่ ลูกหลานเขาด้วย
อืม ตัวเขาเองก็ใช่ว่ารอดนะคะมันเพราะฉะนั้นนะคะ
อือฮึ
ก็อ่ะ ใครที่มีอำนาจที่จะดูแล หรือคนที่กำลังหาเสียงตอนเนี้ย คิดหาทางทำยังไงก็ได้ให้มันดีขึ้น แต่ต้องทำได้จริงนะ
ครับ
บางทีนโยบายเนี่ยที่บอกมาโชว์ๆกันเนี่ย ถึงเวลาก็บอกว่าเอาต้องเลือกต่ออีกสี่ปี ถึงจะทำได้ต่อเนื่อง ไม่มีปัญหาในการเลือกต่อสี่ปีนะคะ แต่สี่ปีแรกช่วยทำให้ขึ้นรูปก่อน แล้วบอกว่าตอนนี้มันได้ขึ้นรูปแล้ว แล้วมันกำลังจะไปต่อมีแผนที่จะเป็นอย่างนี้อ่ะถูกปะ ถ้ามันมีแผนแบบนี้แบบนี้แล้วขึ้นรูปจริงไม่ได้มาแต่นโยบายวันที่ยังไม่ได้เข้ารับตำแหน่งอะ
อือฮึ
มันพอลุ้นที่พูดเรื่องนี้โยงเข้ามาเพราะว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังสำหรับใครที่จะใช้สิทธิ์ล่วงหน้าอ่ะมันจะมีข้อกำหนดที่คุณไปลงทะเบียนได้ส่วนคนที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเองตามวันแน่นอนสิบสี่พฤษภาถูกปะ
ใช่ครับ
เราจะเลือกตั้งกันวันนั้นทั่วประเทศนะคะคุณผู้ฟังนั่นหมายถึงว่าระหว่างนี้เรามีสิทธิ์ดูเลยว่านโยบายของใครเป็นอย่างไรและพรรคนั้นที่มาเขาเป็นอย่างไรแต่บางคนก็ตัดสินใจยากหน่อยชอบพรรคแต่รู้สึกอ้าวทำไมรับคนนี้กลับมาวะอ่าหรืออ้าวทำไมคนนี้เคยน่าสนใจอ้าวทำไมย้ายไปอยู่พรรคอย่างนั้นได้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ ครับ
คือมันมีไม่รู้จะยังไงมันต้องใช้จิตที่นิ่ง
อืม
จิตที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งของเราเหมือนกันใช่ปะกวง
จริงครับ
ตอนนี้ค่อยๆดูไปนโยบายไปนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ดูดูเข้าไปแล้วฝากเรียนทุกท่านนะคะทำไมเราต้องฝากเรียนเขาด้วยวะฝากบอกนะคะผู้เข้าสมัครทุกคน
อืม
จนถึงยันที่เวลาคุณได้ตำแหน่งเนี่ย
ครับ
ช่วยทำตัวให้มันเสมอต้นเสมอปลายหน่อยดิ
อืม
วันที่หาเสียงเนี่ยเดินเข้าหาดีจ้ะเพราะวันที่ได้เนี่ยไม่ฟังอะไรเลย
อืม
เจอตัวยากยาก
แทบจะก้มกราบอยู่แล้ววันหาเสียง
เออจะบอกว่าเออแบบว่าเออวันหาเสียงนะดูดีก่อนหากับช่วงหาเสียงเนี่ยดีดีเรียกพ่อแม่พี่น้องครับ
อืม
แล้วก็ยกมือไหว้ประรกประรกประรกถึงวันจริงมีปัญหาอะไรไม่เคยช่วยอะไรได้เลย
อืม
ต้องไปหาพี่หนุ่มกรรชัยต้องไปเพจนู้นเพจนี้
อาใช่
ต้องไปหาเจี๊ยบต้องไปหาดามาดิกไปอย่างนั้นอะ
ครับ
ไปหาอาจารย์เจตอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวป้าเชียร์พวกนั้นลงสอสอซะให้จบจบอะไรวะนะช่วยหน่อยเถอะค่ะช่วยเหมือต้นเหมือปลายหน่อยนะคะวันหนึ่งที่เคยเรียกร้องและนำเสนอมุมบวกเนี่ย
ครับ ใช่ อือฮึ
วันที่ได้ช่วยเก็บมุมบวกนั้นเอาไว้ให้นิดหนึ่งนะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังส่งมาถามว่า
อือฮึ
อาร์ เอส ปะทะแกรมมี่พี่อ้อมจับคู่กับใครอะครับไม่จับอะไรกับใครเลยครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยครับผมนะคะอ่าช่วงจังหวะเวลานั้นไม่ชนอะไรกับใครเลยตอนชนก็เป็นอยู่กีตาร์ และจังหวะที่ชนชนกับพิตินาด้วย ชนเฉียดเฉียดกันจะไปใช่จะใส่พูดอีกทีพูดอีกทีแล้วก็ทำเต้นแบบนั้นฉันก็ต้องยอมพิตินาเขาไปนะพี่บอกว่าไหม
จริงครับ
ทางเราไม่สู้พี่เขาออร่าเรืองแสงขนาดนั้นนะคะชั่วโมงนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราไล่เปิดเพลงกันมานะคะตั้งแต่เริ่มต้นชั่วโมงตอนบ่ายสามกว่าๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเศษนะคะรวมมาถึงฉันมาบอกว่าฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอดูต่อเนื่องดีจังอ้อมชอบเวลาเปิดเอาสองเพลงนี้มาต่อกันอะพี่กวง
ใช่ครับ
นะฉันมาบอกว่าฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอจริงๆมันคนละเพลงเลยนะ
อืม ใช่ครับ
แต่มันชื่อมันเจ๋งดีและยิ่งรักยิ่งห่าง
อือฮึ
มันก็เกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์จริงๆนะคะต่อกันที่จะเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้และแน่นอนปิดท้ายที่ใกล้ดาวหรือว่าทัชดาวค่ะ
อืม ครับ
playlist ช่วงแบบเบรกที่สองจะมีอะไรบ้างตามไปจ้ะ
E F M Shock News.
เน็ตไอดอลเปิดใจ เหตุเพราะไม่อยากเปิดตับและม้าม
E F M Shock News.
อี